สายสิญจน์นั้นเหมือนไม่ได้ผูกแค่ข้อมือ แต่มันผูกโชคชะตาเอาไว้ทั้งชีวิต ฝนตกปรอยๆ ตลอดเส้นทางขึ้นเขาสู่หมู่บ้านกูแบะ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ร้อยตำรวจตรีสหชัย ขับรถกระบะสีเทาเก่าๆ เข้าสู่หมู่บ้านเงียบสงบ ซึ่งซ่อนตัวในหุบเขา เสียงลมพัดแรงทำให้ต้นยางพาราลู่ไปตามแรงธรรมชาติ เขาเดินทางมาคนเดียวตามคำสั่งพิเศษจากส่วนกลาง เพื่อตรวจสอบคดีเสียชีวิตของพระภิกษุรูปหนึ่งในวัดตะโละแปเราะใน ผู้ตายมีสายสิญจน์สีดำผูกข้อมือ และดวงตาเบิกโพลงอย่างน่าสะพรึงกลัว พระอาวุโส ชื่อพระอาจารย์คง พาเขาไปยังกุฏิที่เกิดเหตุ ข้างในยังคงหลงเหลือกลิ่นธูปไหม้จางๆ ร่างของพระภิกษุหนุ่มถูกย้ายไปแล้ว แต่ยังมีร่องรอยเถ้าธูปดำเป็นวงกลมกลางห้อง บนพื้นมีเศษเทียนไขสีดำและคราบน้ำตาเทียนหลงเหลือเป็นจุดๆ สหชัยพึมพำ ไม่มีร่องรอยคนงัด ไม่มีการต่อสู้ แต่ทำไมถึงต้องใช้สายสิญจน์ผูกมือ พระอาจารย์คงเอ่ยเบาๆ ก่อนมรณภาพ ท่านบอกว่าฝันเห็นผู้ชายไม่มีหน้า ใส่เสื้อขาว มายืนปลายเตียงทุกคืน สหชัยเดินสำรวจหมู่บ้าน ชาวบ้านพากันหลบสายตา ไม่กล้าทักทาย มีเพียงเด็กหญิงคนหนึ่งกระซิบให้เขาไปหาแม่บัวไข่ หญิงแก่ที่อยู่ปลายนา ผู้ที่เคยเป็นหมอผี บ้านไม้เล็กๆ ใต้ต้นสะเดาใหญ่ แม่บัวไข่นั่งจ้องเตาไฟด้วยแววตาแน่นนิ่ง ผมหงอกขาว บางส่วนยังกล้ามวยไว้อย่างเรียบร้อย เธอไม่แปลกใจเลยที่เห็นสหชัย แม่บัวไข่ มาเพราะสายสิญจน์ หรือมาเพราะความฝัน สหชัย คุณรู้เรื่องพระหนุ่มที่เสียชีวิต เธอพยักหน้าช้าๆ จากนั้นยื่นถุงผ้าสีดำให้ ข้างในคือสายสิญจน์ไหม้เกรียมปลาย เส้นเดียวกับที่พบในกุฏิ แม่บัวไข่ ลูกชายฉันเคยถูกพระรูปนั้นจับไปทำพิธีเมื่อ 20 ปีก่อน เขาเอาชีวิตลูกฉันแลกกับพลังบางอย่าง แต่สวรรค์ไม่ให้อภัย เขากลับมาแล้ว สหชัยขอพักในกุฏิหลังหนึ่งของวัด คืนแรกผ่านไปด้วยดี คืนที่สอง เขาฝัน เขาเห็นตัวเองยืนในป่า ฝนตกหนัก มีเสียงเด็กชายกรีดร้อง เสียงผู้ใหญ่ตะโกนภาษาที่เขาฟังไม่ออก และสายสิญจน์สีดำค่อยๆ พันร่างเด็กคนนั้นทีละชั้น เขาตื่นขึ้น เหงื่อท่วมตัว ประตูห้องเปิดเองช้าๆ ไม่มีใครอยู่หน้าประตู แต่ที่ลูกบิดมีสายสิญจน์ดำผูกเป็นโบแน่นสนิท พระอาจารย์คงแอบมอบบันทึกโบราณให้สหชัย เป็นสมุดที่เขียนด้วยอักขระเขมรเก่า ภาพวาดด้านในคือพิธีเรียกเงา อธิบายว่าด้วยการถ่ายชีวิตจากคนหนึ่งไปสู่อีกคน ต้องมีเลือดญาติหรือดวงวิญญาณที่ผูกไว้ด้วยสายสิญจน์ดำ สหชัยเริ่มปะติดปะต่อ 1. พระรูปนั้นเคยเป็นหมอผี 2. แม่บัวไข่เคยเป็นผู้ช่วยในพิธี 3. เด็กชายที่หายตัวคือผู้ถูกสังเวย และ 4. ตนอาจเป็นภาชนะสำหรับบางสิ่ง สายสิญจน์ดำพันรอบแขนสหชัยขณะหลับ เขาเห็นเงาตัวเองยืนอยู่ในโลง เห็นแม่บัวไข่ร้องไห้โฮอยู่ในงานศพ เห็นพระรูปหนึ่งทำพิธีเหนือเด็กชายที่ดิ้นทุรน ในฝันเขาไม่ได้เป็นผู้สืบสวน เขาคือเด็กชายคนนั้นที่วิญญาณยังวนเวียนที่ถูกเรียกกลับมาด้วยคาถา เขาตื่นขึ้นกลางสายฝน วิ่งไปที่กระท่อมแม่บัวไข่ พบเพียงร่างเธอนอนแน่นนิ่ง บนอกวางคัมภีร์และสายสิญจน์พันรอบมือเธอ เหมือนเธอทำพิธีครั้งสุดท้าย ชายคนหนึ่งในชุดตำรวจ สวมเสื้อยับเดินเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านคนหนึ่งถาม สารวัตรสหชัย ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า เขาหันมายิ้มบางๆ แต่ในดวงตานั้นไม่มีประกายแบบเดิมอีกต่อไป ที่กุฏิบนเขามีการเผาร่างไร้ชื่อ ไม่มีญาติ แต่มีสายสิญจน์สีดำพันแน่นรอบข้อมือซ้าย วิญญาณดวงหนึ่งไปสู่นิรันดร์ อีกดวงหนึ่งกลับมาเดินดินอีกครั้ง